ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูงาน ความคืบหน้าของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านยกพื้นสูง 1 เมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการฉาบปูนนะครับ การฉาบปูนภายในนะครับ การฉาบปูนภายในก็ลักษณะของการฉาบปูนนี้เป็นฉาบปูนของอิฐสีขาวๆนี่ก็คืออิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบาใช้ปูนสำเร็จนะครับ ปูนฉาบเสือมอต้านะครับ ใช้สำหรับฉาบอิฐมวลเบาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดมานะครับ การฉาบปูนมวลเบานะครับ ใช้วิธีการฉาบก็คือใช้ เครื่องผสมปูนนะครับ เครื่องผสมปูนเนี่ยผสมออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผสมทีละ2ลูก นะครับเป็นเรื่องเป็นเครื่องผสมปูนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ผสมปูนฉาบตอนนี้ทีมช่างก็กำลังเตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ก่อนฉาบปูนต้องทำไงบ้างนะครับ ก็คือจะต้องตีตะข่ายนะครับ ตีตะข่ายตัวนี้ตะข่ายกรงไก่ นะครับ ตามขอบ ที่เป็นทับหลังนะครับ เป็น เชื่อมต่อกับแนวเสานะครับกันคอนกรีตร้าวนะครับ กันคอนกรีตร้าว ก็เลย นะครับ ฉาบปูนเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณ ทิ้งไว้2วันนะครับ 2-3 วันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เมื่อคอนกรีตคลายความชื้นออกมานะครับ มันก็จะ หนัง ที่ฉาบไปก็จะเป็นสีออกขาว นะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2อาทิตย์3อาทิตย์ก็ทาสีได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะการฉาบปูนนะครับฉาบปูน เสียงสว่านที่ช่างเขาเจาะอยู่ก็คือ ส่วนไหนที่มัน คอนกรีตที่มันบางเกินไป ที่มันหนาเกินไปนะครับ ต้องแยกออกนะครับ เพื่อจะให้มีเนื้อปูน ของคอนกรีต ฉาบปูนนะครับ นี่ก็เตรียมฉาบไปได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ
การขึ้นงานตอนนี้ของเราอะนะสมมติวันนี้แผงมันใหญ่มาก แล้วมันหนาสมมตินะเราขึ้นได้แบบเฮ้ยอันนี้ไม่ทันแน่นอนก็ไม่ต้องขึ้นให้ไปหาดูอันไหนที่มันขึ้นได้ นะเพราะพี่จะเช็คเวลาของแต่ละวันไม่ต้อง
นี่คือลักษณะการขึ้นปูนนะครับ เตรียมขึ้นปูนคอนกรีต
ทีนี้มันก็จะมี ช่วงคาบเรียน เขาเรียกแต่ถ้าการปล่อยโอของพี่ก็คือ
ตอนนี้จับเสียมนะครับ จับเสียมก็ภายในก็เสร็จเกือบหมดแล้วเหลือภายนอกนะครับ
แต่ถ้าลอง
นี่คือลักษณะการเตรียมงานที่ไล่ทยอยทำ
นะไม่ใช่ว่า
นะครับ
ถ้าพิจารณาสายตา
นี่ก็ฉาบภายในไปได้สัก
ทันไหม
เกือบ 60-70% แล้วนะครับ
นะบอกพี่
โอเคครับ มาดูลักษณะการฉาบปูนประมาณนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
นะ